โอ้โห ปลาดุก เออ นี่แหละปิ้งปลาดุกนี่แหละ นี่ครับตัวที่สองเล็กกว่า สวย นี่ใต้เท้าเรานี่เอง หนึ่ง โอ้ย จ้า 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 เดี๋ยว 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 นี่ ได้แล้วครับพี่น้องครับนี่ ปึ๊บ เรียบร้อยครับพี่น้องครับ อีกแล้ว สามตัวก่อน หิว กินก่อน เหนียว
โตเลยค่ะ
เตรียมขอบ่อคำใหญ่ๆ เลยครับพี่น้องครับ เป็นไง ว้าบ เป็นไงครับพี่น้องครับ แซ่บบ่ แซ่บครับพี่น้องครับ โอ้โห นี่คือกันครับนี่ ว้าบ โอ้ เด็กน้อยนั่งเบิ่งครับพี่น้องครับ เด็กน้อยสงสัย เพราะเด็กน้อยมันบ่กินครับ กินขนมพี่น้องครับ โอ้ เริ่มจะที่แล้วครับ เริ่มหา เอาให้ได้ ปลาดุก ปลาดุกเหรอ อ้าว ปลาดุกครับพี่น้องครับ เนี่ย นี่ นี่ ขอหน่อย ขอหน่อย ว้า แดดไม่ร้อนมากครับวันนี้ เย็บ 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 เออ ก่อไฟเลย เผาปลา ไม้เสียบ เสียบสวยๆ ดังไฟแล้วก็ปิ้งปลาสลิด แผงงามๆ แล้วปลาช่อน โอ้โห คุณเขาก็ไปกินอีกที่หนึ่ง นี่เฮ็ดงามๆ พูดแหลม
ปลาดุกตัวนี้ก็โดดออกเขาแล้ว
โอ้โห ปลาดุก เออ นี่แหละปิ้งปลาดุกนี่แหละ สุดยอด นี่ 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 โอ้มอน มาจับปลาบอน
ไปน้ำบังคับ มอนไป ก็ไปสอบเด้อ
เออ เรียบร้อยครับพี่น้องครับนี่ มันเดินงงๆ อยู่นู่น นี่ โดดออกอีกแล้ว
เอาใช้คู่เลยว่าปลาดุกมันจะบ่ออก
ปลาคอด้วยนี่ เป็นปลา
เลียนแม่ เลียน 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 เร็ว เร็ว เร็ว
เอาละครับ เผา เผาครับนี่เผา เสียบให้ตรงๆ ดันมา เออ ก็ประคองปลายมาเรื่อยๆ เออ นั่นแหละ นี่ไฟแล้วก็ดังเรียบร้อย นี่ตัวหนึ่งครับพี่น้องครับ
เหลาไม้ก็มันตำปากมันอยู่เนี่ย
นี่ปลาดุกปะนี่ นี่มีดผ่าปลาดุก
บังบ่
บ่ต้องบังคักก็ได้มั้ง นี่คักว่ะ มันสิเสียบคือกัน
จี่บ่ ปลาดุกบ่ต้องจี่ดอก
ปิ้งก็แซ่บเด้ ปิ้งแบบโง่คือโง่ตัวเดียวงามตามนี่ไง
เออ
เออ
พวกเหลาไม้กับเหลาบ่ไปแล้ว
เอา ปิ้งคือปิ้งงูไหม โอ้ ไม่ เอ๊ะ โอ้ย ไฟเขาอยู่ มาลองกัน ลองนะ นั่นให้ดีก่อน ดอกรักมันไม่เปลี่ยนพลาด พลาดนี่เปลี่ยน เป็นหลักเปลี่ยนนั่นนี่ เอาไว้ก่อน สต็อปก่อน ร้อนมากครับพี่น้องครับ ตอนนี้ครับ เออ ย่างสามตัวก่อน หิว กินก่อน แล้วค่อยไปนี่ ต้มมีตัวใหญ่นี่ กับลาบปลานิลครับพี่น้องนี่ เต่าสองตัวจะไปปล่อยที่นานู่น
ใหญ่เกิน
นี่ผลงานเราเต็มนี่
ตัวเดียวนี่บักช็อตใหญ่เฮานี่
ถ่านเฮาสิพอเอาฟืนมาใส่อีก บ่สุกดอก ฟืนมาใส่อีก
ฟืนไม้แห้งมันน้อยนะ เอาไปคั่น
เอาแล้ว
เอาแล้วสิได้ปรับใหม่ ปรับใหม่
เจ้ามันคุมเนาะ
เดี๋ยวปลาไปเก็บก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวมันตาย
มื้อนี้ไปนำบ่นี่ เอามาข่อยถ่ายให้
นี่ผลงานเรานี่อยู่นี่ ปลาไปเก็บก่อนครับพี่น้องครับ แต่ตอนนี้เราจะเอาน้องเต่าไปปล่อยก่อนครับพี่น้องครับนี่ ปล่อยลงบ่อเราเองนี่ครับพี่น้อง เฮ้ย
นี่ตัวน้อยๆ โอ้ พักแบบเป็นไรให้ตัวนี้สิ
นี่ปลูกไหมนี่
พื้นที่มันมี
เออ เอามานี่ นี่ก็สิปล่อยเจ้าไปเด้อ เป็นคู่เด้อ เต่า เต่าตัวผู้ตัวเมีย ปล่อยไปนำกัน วางถึงโคนมันย่างลงบ่
มันย่างแล้ว มันย่างแล้ว
ไปเรียบร้อย สิเหลือที่นี่ โอ้ ไป โอ้ ไปสู่ชีวิตต่อไปเด้อ อยู่ในสระในบ่อนี่แหละ ให้มันใหญ่ไปนะ ปล่อยทำบุญไปครับพี่น้องครับ นี่ บ่อนิยม ชมทุ่งนี่แหละ เต่ามาปล่อยสองตัว เราก็จะไปเผาปลากินต่อพี่น้องครับ ปลาเราก็ยังครับ รอไปก่อน
แข้งดากเอ๊ะ
ธรรมชาติ เอาบัวมารองปลาแล้ว เตรียมที่รองปลาแล้วครับ ปลายังไม่สุก นี่ เออ เออ นี่แหละ อ้าว พริกปลา ปลาดุกพริกเนี่ย ใหม่เลยทั้งนั้น เออ โอ้
เอาไม้
เออ นั่นแหละ
ไม้มีไม้อะ ไม้ใหญ่ทับค่ะ
เออ
ลองดูปลาช่อนให้หนึ่งด้วยตัว
แซ่บครับพี่น้องครับนี่ เออ อีกจักหน่อยก่อน ลงอีก
เอาลงเอง
เดี๋ยวมันแซ่บไหม ตัวส้มนี่ไหม
นั่นแหละ เออ อันนู้นก็แถงปลาไหลครับพี่น้องครับหนึ่ง
แซ่บมาเลย
น่าจะตายนะหัวตัวนี้
โอ้ย สิเหลืออยู่เนาะ ตากแดดแห้ง
มาด้วยเหรอ โซดาหมด
เออ เอาเลยเจ้า ข่อยลงมาขวด
ผมบอกว่าพากันออกไปเฮียนพวกโซดามา
ตายบ่
เหลือเหรอ เต่าเต่านะ
เผาปลา เผาปลาค่อน้อยครับพี่น้องครับนี่ เดี๋ยวเรากับแก้วนี่ครับพี่น้องครับ
ได้ไหม มันร้อน
ตัวนู้นยังไม่สุก ฝั่งนู้นยังไม่สุก รอก่อน
ไม่ต้องรอก็ได้
กินตัวน้อยตัวเล็กไปก่อน
แกจากทั้งผิดตัว
เออ นี่ครับ เสร็จมาแล้วนี่ครับ ปลาช่อนเผา เผาเกลือครับพี่น้องครับนี่ แจ่วมาเฮ็ดเรียบร้อย บรรยากาศทุ่งนา
เผาอยู่บ่
กินเบิดบ่ซั่นซ้ำมัน
แล้วว่าอะไรคือใส่เกลือซั่นดอก
ไปเป็นข้าวเครื่องห่อไปต้มก็ได้
ไปใส่เกลือมันหยังอันนี้นี่
เอาไปต้ม
เอาไปจะไปต้มกับโต
เออ ตัวใหญ่ เออ
เห็นอยู่เฟซแต่ละคนนี่เนาะ โอ้
ครับ เผาปลาครับพี่น้องครับ
เอาอย่าง
เรามากับพี่น้องครับนี่ มากินกับผักออร์แกนิกครับนี่ มากินกับปลาเผาของเราครับพี่น้องครับ นี่ ปลาเผา นี่สลัดแจ่วเค็ม โอ้ โอ้
ได้ด้วย
ปลายังไม่สุก แต่ว่าผักสลัดเรามาพร้อมแล้ว
เรดโอ๊กก็มีค่ะ
เรดโอ๊กก็มี
เบบี้คอส
นู่น โอ้โห อะไรมั่งไม่รู้แล้วครับพี่น้อง ลืมหมดแล้ว เกษตรเรา
ที่แล้วพอส่ง
ตอนนี้คือมากินกับปลาเผา นี่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวลงมือชิมกันก่อน ก่อนที่จะย้ายถิ่นฐานไปต้มปลาที่ทุ่งนานิยม ชมทุ่งครับพี่น้องครับ ชิมปลาเผาไปก่อน ถึงเวลากินครับที่นี่ครับ ปลาเผาเฮา โอ้ อุ้ย
กินครับ
พอดีกิน บ่ต้องสุกหลายครับ หวานๆ ครับพี่น้องครับนี่ หลานน้อยมาอยู่ หวัดดียัง หวัดดีก่อน สวัสดีครับ เออ นี่ แกะเนื้อปลาขาวๆ หวานๆ สดๆ มาใหม่ๆ
จ้า
ข้างบ่อเลยครับ
กินกับผักเรดโอ๊กพู้นแล้ว
กรีนโอ๊ก เรดโอ๊กก็มีติ
นี่ไงเนี่ย เรดโอ๊กกรีนโอ๊ก
นี่ ทั้งกรีนทั้งวาง เนื้อห่อคือสลัด แม่ สุดยอด เฮาก็ไปกินก้อยปลาอยู่ทุ่งนา นี่เบบี้คอสพร้อมพี่น้องครับนี่ นี่ ฝุ่น โอ้ย น้ำจิ้มราดครับพี่น้องครับนี่ โอ้
ค่ะ ถ้าขอบคุณเนาะ
แม่น โอ้ ของแท้ คำตาเหลือกครับพี่น้องครับอันนี้
ใส่เป็นโตเลยครับ
ถังบ่บัดนี้ โอ้ย
ยอใส่เข้าไปเลย
เมื่อยๆ กินหยังก็แซ่บครับพี่น้องครับ นี่สุดยอด เออ คำนี้ไงได้ไหม คำแบบห่อ ใส่ตุกี้ห่อเลย เอา ห่อครับพี่น้องครับ ห่อ
พรีเซนเตอร์มือดำเหลือเกิน
กลางทุ่งนาสารคามครับพี่น้องครับ นิยม ชมทุ่ง อันนี้ของแท้ครับ เผาปลากับสลัดผักนี่ครับพี่น้องครับ เหนียว
โตเลยค่ะ
ริมขอบบ่อ คำใหญ่ๆ เลยครับพี่น้องครับ เป็นไง ว้าบ เป็นไงครับพี่น้องครับ แซ่บบ่ แซ่บครับพี่น้องครับ โอ้โห นี่คือกันครับนี่ ว้าบ โอ้ เด็กน้อยนั่งเบิ่งครับพี่น้องครับ เด็กน้อยสงสัย เพราะเด็กน้อยมันบ่กินครับ กินขนม
เอาเว้าให้ฟัง
หยิบกล้องให้
ข้ากลางเลย
เห็นกินมีความสุข
ยูทูบเบอร์กินน้ำไม่มูเนี่ยเนาะ ถ่ายหรือยังคะ
แม่มถ่ายแล้ว
โอเค
โอ้ย
ฮอบ่
ฮอบ่ทันแล้วตอนนี้
มาแล้ว
ฮอได้อยู่
เจ็บท้อง
อืม
ย่านอีหยังแม่นบ่
แซ่บคือเก่า
ขอย่านแต่ดี
บรรยากาศก็ดี อาหารก็แซ่บ
ถ้าข่อยบ่ฮักข่อยก็บ่แวะ
เว้ย
อืดบ่ข่อย
โอ้ย
ถ้าไม่กินเหล้าผมไม่กินได้ก็ได้ ถ้าผมมัก